I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
วันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนหลวงร.9 แล้วผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะครับ ชมหาร้านกุหลาบกันนะครับผมอยู่ที่งานนะครับพรรณไม้งามอร่ามสวนหลวงร.9 นะครับ วันนี้จะมีร้านกุหลาบมาให้เพื่อนๆนะครับ ได้ติดตามกันนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆรับชมกันให้จบคลิปด้วยนะครับ แล้วก็คลิปกุหลาบเนี่ยจะอยู่ท้ายๆนะครับ ผมยังไงก็เพื่อนๆนะครับ ชมคลิปให้จบเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติคร่าวๆนะครับ ให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับสวนหลวงร.9 นะครับผมสวนร.9นะครับเกิดจากการที่คณะรัฐมนตรีได้ร่วมประชุมหารือกันนะครับ ว่าควรมีการสร้างบางสิ่งบางอย่างนะครับ ขึ้นมาเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชนะครับผมรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับผมเพราะว่าพระองค์นะครับได้ทรงงานเพื่อประชาชนชาวไทยอย่างหนักและยาวนาน ช่วยบรรเทาปัญหาและก็ความทุกข์ยากของประชาชนนะครับผมซึ่งในวาระสุภมงคลสมัยนะครับเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษานะครับ ก็วันที่ 5 ธันวาคม 2530 นะครับผมก็ได้จัดตั้งนะครับขึ้นมานะครับเป็นสวนหลวงร.9 นะครับผม สวนหลวงร.9 เนี่ยนะครับผมเป็นสวนสาธารณะนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับผมอยู่ที่ 500 ไร่เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ที่นี่นะครับจุดประสงค์นะครับคือเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับเป็นที่สันทนาการนะครับของประชาชนแล้วก็ให้ความรู้ทางด้านพฤกษศาสตร์นะครับผมแล้วก็อีกอย่างนะครับผมที่นะครับยังเป็นที่บรรเทาปัญหานะครับน้ำท่วมนะครับในพื้นที่กทมด้วยนะครับผมแล้วก็ทำหน้าที่นะครับเป็นแก้มลิงนะครับในการพักน้ำขนาดใหญ่นะครับก่อนที่จะระบายสู่ทะเลออกไปนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวงานนะครับพรรณไม้งามอร่ามสวนหลวงร.9นะครับผมเพื่อนๆนะครับก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมได้นะครับเพราะว่างานยังจัดอยู่นะครับผมแล้วก็มีจัดทุกปีนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวชมบรรยากาศของงานนะครับแล้วก็พันไม้ต่างๆที่เขาจัดไว้นะครับในสวนหลวงร.9นะครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับแล้วก็น่าเดินร่มรื่นมากเลยครับผมสำหรับใครที่ชอบ ต้นไม้ดอกไม้นะครับมาได้เลยนะครับผมที่งานพรรณไม้งามอร่ามสวนหลวงร.9นะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่สำคัญนะครับผมก็คืองานทิวลิปบานแล้วที่สวนหลวงร.9นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปชมบรรยากาศงานทิวลิปบานแล้วนะที่สวนหลวงร.9นะครับผมเป็นไม้เมืองหนาวนะครับติดตามกันได้เลยนะครับ
หนาวทิวลิปบานที่สวนหลวงร.9ค่ะสำหรับงานดีๆแบบนี้นะคะ จัดโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะ ได้ร่วมกันกับมูลนิธิสวนหลวงร.9และกรุงเทพมหานคร จัดงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นทุกปีเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนะคะ
ผมพาเพื่อนนะครับเข้ามาในนะครับในฮอลล์นะครับซึ่งจัดแสดงดอกทิวลิปนะครับแล้วก็ดอกไม้เมืองหนาวนะครับหลากหลายนานาพันธุ์เลยนะครับผมที่นี่นะครับเป็นงานของปตท.นะครับผมแล้วก็ที่มีดอกทิวลิปนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับดอกไม้เมืองหนาวนะครับไม่ควรพลาดฮอลล์นี้เลยนะครับผมมีดอกทิวลิปนะครับน่ารักน่ารักนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้ถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็เก็บภาพเป็นที่ระลึกกันนะครับผมยังไงเพื่อนก็มาได้นะครับที่งาน ทิวลิปบานแล้วที่สวนหลวงร.9นะครับผมจัดขึ้นทุกปีเลยนะครับผมปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะจัดสวยนะครับผมแล้วก็ดอกทิวลิปนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับใครที่ชอบดอกไม้เมืองหนาวนะครับแล้วก็ดอกทิวลิปนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับผม
ขอความกรุณาทุกท่านงดจับและสัมผัสดอกไม้
เราออกจากงานทิวลิปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับไปที่โซนของกินกันนะครับผมใครที่ชอบของกินนะครับมาได้เลยนะครับผมของกินของขายนะครับมากมายเลยนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับได้เลือกสรรเลยนะครับผมแต่ว่าใครนะครับที่ชอบดอกไม้ดอกกุหลาบนะครับต้องมาโซนนี้เลยนะครับผมโซนขายต้นไม้นะครับเพื่อนๆตามผมไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูร้านกุหลาบร้านแรกเลยนะครับผมเราอยู่ที่ร้านเดรากาปองนะครับผมเป็นร้านจำหน่ายดอกไม้นะครับมาจากทางเหนือนะครับผมร้านนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีดอกไม้นะครับงานถุงขาวงานกุหลาบนะครับมากมายเลยนะครับผมใครนะครับที่ชอบนะครับดอกไม้สายพันธุ์ใหม่ๆนะครับผมที่ตามหานะครับก็สามารถมาได้นะครับที่ร้านเดรากระปองนะครับผมที่นะครับแม่ค้านะครับใจดีแล้วก็น่ารักมากเลยนะครับผมให้คำแนะนำที่ดีมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนนะครับที่ชอบกุหลาบนะครับผมก็มาได้นะครับที่ร้านเดอรากระปองนะครับผมมีจำหน่ายนะครับดอกไม้นะครับที่ผมเห็นนะครับก็มีดอกกุหลาบนะครับส่วนมากก็จะเป็นงานถุงนะครับผมแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่เพื่อนๆตามหากันนะครับผมแล้วก็ที่นี่ยังมีดอกกุหลาบนะครับอีกมากมายเลยนะครับผมมาได้ที่ร้านนี้เลยครับผมเดอรากระปองนะครับ เราออกจากร้านเดลากระปองแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนนะครับไปชมบรรยากาศนะครับต้นไม้ดอกไม้นะครับที่งานพรรณไม้งามอร่ามสวนหลวงร.9นะครับผมก็มีร้านกุหลาบนะครับอีกมากมายนะครับเพื่อนๆก็เดินตามผมเลยนะครับผมที่เห็นนะครับของซื้อของขายเกี่ยวกับต้นไม้นะครับมากมายให้เพื่อนๆนะครับได้เดินกันนะครับรับรองได้เพื่อนๆที่มานะครับเดินซื้อเดินช็อปกันนะครับต้นไม้ดอกไม้นะครับละลานตาเลยครับให้เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะเลือกสรรได้นะครับผมแล้วก็งานยังจัดอยู่นะครับผมแล้วก็จัดขึ้นอยู่ทุกปีนะครับไงเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาได้นะครับ ผมพาเพื่อนๆนะครับเข้ามาร้านนี้กันดีกว่านะครับผมร้านนี้นะครับก็มีดอกไม้ให้เรานะครับได้เลือกสรรนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็นดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับเป็นกุหลาบที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมร้านนี้นะครับเป็นร้านที่อยู่ในจังหวัดภาคกลางของเรานะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับผมอำเภอดำเนินสะดวกนะครับผมที่นี่นะครับก็จะมีดอกไม้นะครับหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับผมที่ปลูกอยู่ภาคกลางนะครับผมแล้วก็ที่ผมเห็นนะครับก็มีเลสบาคาร่านะครับแล้วก็มี อีกหลายสายพันธุ์เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยครับเพื่อนก็สามารถที่จะมาเดินได้นะครับที่ร้านไข่มุกพันไม้นะครับผมมาสอบถามนะครับพ่อค้าได้นะครับผมพ่อค้าที่นะครับก็ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรานะครับค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องกุหลาบนะครับผมแล้วก็แนะนำดีมากเลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่ผมชอบนะครับผมดอกไม้ก็ จะเป็นดอกไม้ครับสีสันงดงามนะครับแล้วก็ที่นี่ก็เป็นสวนที่อยู่ราชบุรีนะครับผมใครที่ชอบนะครับสวนที่อยู่ภาคกลางนะครับก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำให้มานะครับผมร้านไข่มุกพันไม้นะครับผมมาชมดอกไม้ของน้องได้นะครับที่ร้านไข่มุกพันไม้นะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับร้านไข่มุกพันไม้นะครับก็สอบถามน้องเจ้าของร้านได้นะครับผมพ่อค้าใจดีนะครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนนะครับมาอีกร้านหนึ่งนะครับคือร้านจีราโรสนะครับอยู่ที่เชียงใหม่นะครับผมร้านนี้นะครับเป็นจีราโรสเนอร์เซอรี่นะครับผมค่อนข้างที่จะเป็นร้านที่เก่าแก่แล้วก็มีชื่อเสียงมากเลยนะครับผมในบรรดาสายกุหลาบนะครับผมร้านนี้นะครับเป็นดอกไม้นะครับที่ฟอร์มกระถางนะครับแล้วก็ฟอร์มใหญ่นะครับผมเป็นฟอร์มที่แข็งแรงนะครับผมใครนะครับที่ชอบงานกระถางนะครับก็สามารถมาได้นะครับที่ร้านจีราโรสเนอร์เซอรี่นะครับผมจีราโรสเนอร์เซอรี่นะครับผมก็จะมีดอกไม้นะครับหลากหลายพันธุ์เลยนะครับผมแล้วก็เป็นงาน tree rose นะครับแล้วก็งานกระถางนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เลือกสรรนะครับผมยังไงก็ มาได้นะครับที่จีรา rose เนอร์เซอรี่นะครับเชียงใหม่นะครับผมร้านนี้มาจากเชียงใหม่เลยนะครับผมเป็นร้านที่มีชื่อเสียงนะครับผมแล้วก็เป็นดอกไม้นะครับที่ผมเห็นนะครับก็ดอกไม้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับแล้วก็แข็งแรงแล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับผมให้เพื่อนๆนะครับได้เลือกหากันได้นะครับที่ร้านจีรา rose เนอร์เซอรี่เชียงใหม่นะครับผม เราออกจากเจราโรสกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปร้านกุหลาบอื่นกันนะครับผมร้านนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่อยู่อำเภอพนัสนิคมนะครับผมจังหวัดชลบุรีนะครับผมเป็นร้านกุหลาบที่ค่อนข้างที่จะ มีให้เลือกมากมายนะครับผมเพราะเป็นร้านกุหลาบที่ผมเห็นนะครับกุหลาบร้านนี้เยอะมากเลยนะครับผมเยอะมากครับสมมติจะเป็นงานกระถางแล้วก็เป็นงานถุงขาวซะส่วนใหญ่นะครับผมก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับมาจากชลบุรีนะครับผมอำเภอพนัสนิคมนะครับผมร้านนี้นะครับกุหลาบเยอะเลยนะครับผมเพื่อนที่ครับชอบกุหลาบหลากหลายสายพันธุ์นะครับผมแนะนำร้านนี้นะครับผมให้เลือกได้นะครับละลานตานะครับเพราะเป็นกุหลาบที่ค่อนข้างที่จะเยอะแยะนะครับผมแล้วก็มีทั้งงานกระถางมีทั้งงานถุงขาวนะครับเพื่อนสามารถที่จะมาเลือกซื้อเลือกชมได้นะครับที่ร้านนี้นะครับผม เพื่อนๆมาเที่ยวได้นะครับที่งานสวนละเก้านะครับผมยังจัดอยู่นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับ ผมได้พาเพื่อนๆนะครับได้ชมร้านกุหลาบนะครับพอสังเขปนะครับผมเพราะว่ายังมีร้านกุหลาบอีกมากมายนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆก็มาเที่ยวได้นะครับมาเดินหาซื้อดอกกุหลาบได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็นำกุหลาบแล้วก็นำดอกไม้ต่างๆแล้วก็บรรยากาศสวนละเก้านะครับมาฝากเพื่อนนะครับผมไงนะครับเพื่อนๆก็ฝากนะครับติดตามรับชมคลิปนะครับผมมีคลิปดีๆกับกุหลาบนะครับแล้วก็คลิปอีกมากมายนำเสนอให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับผมวันนี้ผมก็ขอฝากช่อง S Love Channel นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับผม
Till I look away. But I've known you too.